ทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ได้ออกมานะอีกอย่างนะเราเนี่ยได้พาเมียผู้ใหญ่บ้านในเมืองลับแลเนี่ยออกมาด้วยนะครับพี่ๆใช่ไหมไปฝังศพพ่อน้องหญิงไว้ข้างในแล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วทำไมถึงเข้าไปฝังอ่ะอ๋อก็คือกลัวมีคนมาทำร่าง กลัวคนเอาวิญญาณพ่อน้องหญิงไปเป็นพวกบริวารใช่ไหม อืม สวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะครับผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับทุกคนครับผมเนี่ยก็จะพาน้องหญิงเนี่ยไปดูศพพ่อนะครับก็คือผมเนี่ยได้กลับไปเล่าให้น้องหญิงฟังนะว่าศพพ่อน้องหญิงเนี่ย โดนขุดไปนะไม่รู้ว่าใครเนี่ยขุดไปนะครับ ก็วันนี้เนี่ยพาน้องหญิงเนี่ยมาด้วยเลย นะครับเพราะว่าน้องหญิงเนี่ยก็อยากจะรู้นะว่าใครขุดไปน้องหญิงเนี่ยก็ไม่ทราบเหมือนกัน นะครับผมเนี่ยได้เข้าไปในเมืองลับแลก็ผมเข้าไปเนี่ยผมไม่เจอใครเลยนะก็เลยให้น้องหญิงเนี่ยลองเข้าไปดูนะว่าเกิดอะไรขึ้นในเมืองลับแลนะครับ นะก็ตอนนี้เราได้เดินทางมานะพี่ๆเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องเดินขึ้นไปอีกนะครับ ก็ผมเนี่ยไม่คิดเลยนะว่าผมฝันเนี่ยจะเป็นจริงนะก็ผมฝันว่าศพพ่อน้องหญิงเนี่ยโดนขุดไปนะครับก็เป็นอย่างที่ผมเนี่ยได้ฝันไว้จริงๆด้วยนะครับ นะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาน้องหญิงเนี่ยเข้าไปในเมืองด้วยเข้าไปดูนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผม ก็โอเคพี่ๆเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ยรีบเดินทางขึ้นไปกันเลยดีกว่านะครับ ก็ก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้นะผมก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ1ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำคลิปต่อไปนะครับผม โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปต่อเลยดีกว่าครับผมไป น้องหญิงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ น้องหญิงพอจะทราบไหม ฮะ น้องหญิงก็ไม่ทราบเหมือนกันนะพี่ เนี่ยน้องหญิง มีคนขุดไปเนี่ย
ใครมาขุดอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย
เนี่ยที่ผมมาผมก็เจอแบบนี้เลย มีคนขุดไปใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
น้องหญิงพอจะทราบไหมว่าคือใครอ่ะ
น้องหญิงไม่ทราบน้องหญิงว่าเราน่าจะต้องไปถามคนในเมืองนะคะ
วันนั้นที่ผมมาผมเข้าไปในเมืองผมไม่เจอใครเลยนะ ไม่รู้ว่าใครขุดไปไหนเนี่ย
สายสิญจน์ก็เละเทะมากเลยอ่ะ
ใช่เนี่ยสายสิญจน์เนี่ยเขาทิ้งไว้นี่เลย โดนตัดขาดทิ้งไว้นี่เลย ตอนนี้น้องหญิงจะทำไงดีนะ ฮะ
เดี๋ยวน้องหญิงจะลองเข้าไปในเมืองไปถามดูว่าใครพอรู้บ้าง
น้องหญิงจะเข้าไปถามคนในเมืองดูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปถามดูนะ ทุกคนแปลกมากเลยนะ มีคนขุดไปนั่นแหละถ้าไม่งั้นเนี่ยคงไม่เละขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในวันนั้นที่ผมเข้าไปเนี่ยก็คือแบบ ผมเข้าไปเนี่ยผมไม่เจอใครเลยนะ
เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปถามคนในเมืองดูนะคะเผื่อคนในเมืองจะรู้
เพื่อคนในเมืองจะรู้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราก็ยังไม่รู้สาเหตุเลยนะทำไม ถึงเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นนะครับพี่ๆเดี๋ยวเราก็จะลองเข้าไปดูน้องหญิงก็ไม่รู้จะทำไงก็ต้องเข้าไปถามคนในเมืองดูนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับศพพ่อนะ ก็วันที่ผมมานะก็เข้าไปไม่เจอใครเลยนะครับ ไปน้องหญิง เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปกันเลย เดี๋ยวผมเนี่ยจะขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับ โอเคทุกคนเราก็ได้ตั้งกล้องไว้แล้วนะเดี๋ยวผมกับน้องหญิงเนี่ยจะเข้าไปนะครับ จะต้องรู้ความจริงให้แน่นะว่าเกิดอะไรขึ้นนะพี่ๆไปน้องหญิง เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันเลย
น้องหญิงรู้สึกว่าวันนี้น้องหญิงเพลียมากเลย
ใช่ ก็น้องหญิงรู้สึกใจคอไม่ค่อยดีนะครับพี่ๆตั้งแต่ผมเล่าให้ฟังนะ ก็เป็นแบบนี้เลย ทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ได้ออกมานะอีกอย่างนะเราเนี่ยได้พาเมียผู้ใหญ่บ้านในเมืองลับแลเนี่ยออกมาด้วยนะครับพี่ๆ ขึ้นมา นี่ ก็ นางเนี่ยได้ไปฝังศพพ่อน้องหญิงไว้ข้างในแล้วใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่ไหมครับ แล้วทำไมถึงเข้าไปฝังอ่ะ
จริงๆจะมีคนมาทำร่างทำ
อ๋อก็คือกลัวมีคนมาทำร่าง กลัวคนเอาวิญญาณพ่อน้องหญิงไปเป็นพวกบริวารใช่ไหม อืม
น้องหญิงก็ตกใจหมดเลยคิดว่าใครมา ขุดพ่อน้องหญิงไป
ใช่เพราะว่าเรามาเนี่ยเราเจอเนี่ยเราฝังไว้ตรงเนี้ยสายสิญจน์เนี่ยก็หายหมดเลยเราคิดว่าพ่อน้องหญิงเนี่ยโดนขุดไปแล้วโดนคนอื่นขุดไปที่ไปทำเป็นบริวารไง
ร่างของพ่อก็ถูกอยู่ในหมู่บ้าน
อืมก็เข้าไปฝังในหมู่บ้านใช่ไหมครับ โห โล่งใจนะเธอ ตกใจมากเลยนึกว่า ศพพ่อน้องหญิงเนี่ยหายไปแล้ว ก็พี่ๆไม่รู้ว่าพี่จะได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวให้หญิงคุยก่อนนะ ค่ะ นี่นะทุกคน นี่ก็คือ เมียผู้ใหญ่บ้านในเมืองลับแลนะครับ
น้องหญิงว่า นั่งอยู่ที่นี่ตลอดเลยนะคะ
เดี๋ยวเราเข้าไปใกล้ๆนะ
ตั้งแต่พ่อเสียไปน้องหญิงก็ไม่ได้เข้าไม่ค่อยมาในเมืองเลยค่ะตั้งแต่ ท่านได้เสียไป
เธอนี่ก็คือเมียผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วผู้ใหญ่บ้านเราเข้าไปเราไม่เจอนะ เหมือนเขาทำพิธีอะไรสักอย่างหนึ่งในเมืองอ่ะพี่ๆก็เลยพาเมียของนางเมียของผู้ใหญ่บ้านเนี่ยออกมาคุยนะครับให้ พี่ๆเนี่ยได้เห็นกันนะครับ ก็พี่ๆ FC ไม่ต้องแปลกใจนะที่เขาเอาผ้าคลุมหัวเนี่ยเพราะว่า เขาเนี่ย ไม่อยากให้ คนข้างนอกเนี่ยเห็นหน้านะครับแต่ว่าเราเนี่ยพอเห็นได้อยู่เนาะ แต่ว่าคนข้างนอกเนี่ยเห็นไม่ได้นะครับ
น้องสาวน้องหญิงก็อยู่กับสามีของพี่
อยู่กับพี่ติวไอ้ติว
แล้ว ใช่
น้องสาวของน้องหญิงอยู่กับติว ก็เราไม่ได้เจอนานแล้วเนาะ
ใช่นางไม่ค่อยว่างด้วย แล้วก็อยู่ไกลกันด้วยค่ะ มากัน ขอบใจผู้ใหญ่บ้านมากเลยนะคะน้องหญิงก็คิดว่าแบบตกใจหมดเลยใจไม่ค่อยดีคิดว่าคนมาขุดไป แต่ก็เอาไปข้างในก็ดีนะคะ
เพราะว่าข้างนอกเนี่ยมันอันตรายเพราะว่าพวกหมอผีเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามันอยู่แถวไหนกันบ้าง พวกหมอผีเนี่ยน่ากลัวมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะน่ากลัวที่จะแบบมาขุดร่างไปทำอย่างอื่นอะ
ไปทางพวกไอเนี่ยมนต์ดำเนี่ยน่ากลัว เราต้องระวังนะครับ
ใช่ค่ะ เมื่อกี้ก็ ผู้ใหญ่บ้านก็ได้พาน้องหญิงไปดู พ่อแล้วนะคะที่ผู้ใหญ่บ้านไปฝังที่ข้างใน
ใช่ทุกคน ก็ได้เข้าไปฝั่งในเมืองลับแลแล้วนะครับ ทุกคนครับ เพราะว่าข้างนอกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอันตราย นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับนะเธอ เราก็ได้รู้ความจริงแล้ว
ค่ะ
ดีนะที่เราเจอเมียผู้ใหญ่บ้านก่อนนะไม่งั้นเนี่ยเราคงไม่รู้หรอกว่า ศพพ่อน้องหญิงเนี่ยหายไปไหนนะครับ
เดี๋ยว เขาก็ต้องเข้าไปในหมู่บ้านแล้วค่ะเพราะว่าออกมานานไม่ได้
ไม่รู้ว่า PFC จะได้ยินเสียงหรือเปล่านะเสียงนางเนี่ยบางเบามาก
ใช่
เสียงเบามากเลยนะครับ เพราะว่าบางทีเราได้ยินเสียงน้ำไหลลงมาเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ยินนะ งั้นเดี๋ยวเราลา
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวสามี
ไขโสดดูดวงจะ
เขามากลับมาไม่เจอ นางค่ะ
ได้เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับละ
ขอบคุณนะคะ
ทุกคนก็เป็นเมียผู้ใหญ่บ้านนะครับพี่ๆ ไปน้องหญิง
นางก็ไม่ค่อยได้ออกมาข้างนอกหรอกนะคะเพราะว่า อยู่แต่ในเมือง
ใช่อยู่แต่ในเมืองใช่ไหม ไป
<sighs> น้องหญิงก็โล่งอกหน่อยนะคะน้องหญิงก็คิดว่าแบบ ใจน้องหญิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใช่ก็คือเราโล่งอกเลยนะเธอ เพราะว่า ทุกคนรู้สึกสบายใจขึ้นมาเยอะเลยนะ
ตั้งแต่ท่านที่เสียไปน้องหญิงก็ไม่ค่อยได้เข้ามาในเมืองเท่าไหร่นะคะนานๆทีน้องหญิงจะเข้ามา
ใช่ทุกคน ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะนั่งพักสักพักนึงเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับแล้วนะ
ค่ะ
ก็ทุกคนครับ เมื่อกี้เราก็ได้นั่งพัก ได้สักพักนะเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับพี่ๆก็ตอนนี้เนี่ยเราก็รู้สึกสบายใจนะเธอ
ค่ะ
ก็พ่อน้องหญิงเนี่ย เมียผู้ใหญ่บ้านในเมืองลับแลได้ออกมาพูดนะว่าเขาเนี่ยได้ย้ายศพพ่อน้องหญิงเนี่ยเข้าไปฝังข้างในเมืองแล้วนะครับเพราะว่า ข้างนอกเนี่ยมันจะมีไอ้หมอผีเนี่ยมาก่อกวนนะครับทุกคน ก็ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเจอนะครับผมผู้ใหญ่บ้านเจอก็เลยเรียกให้คนเนี่ยขุดไปฝังไว้ข้างในนะครับ ก็ขุดตั้งแต่ตอนไหนผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันเลยนะน่าจะนานแล้วแหละพี่ๆนะครับเพราะว่าไอ้หมอผีเนี่ยมันมานะครับมันทำลายพิธีตรงนั้นน่ะ นะครับ ดีนะที่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยออกมาเจอทัน นะครับผมเนี่ยรู้สึก โล่งใจเลยนะ
ต้องแบบขอบคุณผู้ใหญ่บ้านมาก
ใช่เราต้องขอบคุณผู้ใหญ่บ้านมากนะที่พาศพพ่อน้องหญิงเนี่ยมาฝังไว้ข้างในนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับพี่ FC เป็นความเชื่อของบุคคลนะครับ นะพี่ๆอาจจะไม่เชื่อนะครับผม ไงน้องหญิงรู้สึกดีขึ้นยัง ก็น้องหญิงเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับทุกคนก็ช่วงนี้เนี่ยก็เราอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปนะเพราะว่าเราเนี่ย สร้างบ้านอยู่นะครับทุกคนอยู่กับน้องหญิงนะพี่ๆ นะครับแต่ว่ายังไม่เสร็จเลยนะ เดี๋ยว รอเสร็จทีเดียวผมจะอัปเดตให้พี่ FC เนี่ยได้ดูกันนะครับก็อย่าลืมเข้าไปติดตามช่องน้องหญิงด้วยนะครับที่ช่องอะไรนะน้องหญิง
หญิงสาวพาเดิน
หญิงสาวพาเดินนะครับพี่ๆก็น้องหญิงเนี่ยได้เปิดช่องเป็นของตัวเองแล้วนะครับก็ฝากเข้าไปติดตามเข้าไปให้กำลังใจด้วยนะครับ นะก็โอเคทุกคนครับเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยดีกว่านะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็ขอ คนละ1ไลค์นะครับ1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็น้องหญิงเนี่ย ได้ทำคลิปต่อไปนะครับ นะก็รู้สึก โล่งใจแล้วนะทุกคนที่ เมียผู้ใหญ่บ้านนั้นได้ออกมาบอกเรานะครับรู้สึกสบายใจขึ้นมาเยอะเลย นะครับอย่างที่เขาบอกเลยนะว่า ถ้าฝั่งข้างนอกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอันตรายเลยนะครับ นะเพราะว่ามันอยู่ในเมืองมนุษย์ไม่ใช่ในเมืองของเขานะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางกลับเลยเนาะไปทุกคนเดี๋ยวเรารีบเดินทางกลับเลยดีกว่าไว้เจอกันหน้าผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ